ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไทยเฟทริป
จะพาไปไหว้ศาลหลักเมือง ขับรถมาจอดที่ดีโอสยาม แล้วก็หาของกินอร่อยๆกันก่อนค่ะ
นี่ร้านขนมครก อร่อยเวอร์ อร่อยจริงเลยดีโอสยาม ที่น่าสนใจก็คือคนขายเนี่ยก็ใส่ชุดไทยค่ะคุณ น่ารัก เท่าไหร่คะ40 บาทคุณถูกมากเลยแล้วบอกเลยไส้แน่นอร่อย ขนมไทย ร้านนี้ก็อร่อยเวอร์วังค่ะ ร้านขนมไทยชาววัง นี่ แล้วก็หวานละมุน
หุยฝอยทอง ขนมในตำนานของท้าวทองกีบม้า แล้วก็ทองหยิบทองหยอด หวานนุ่มละมุน
ก่อนอื่นเนี่ยต้องทำตามสัญญาณไฟแดงก่อน นี่เลยถ้าการะเกดก็ต้องใส่แบบนี้ ว่ามันจะขาดนะคะ เดี๋ยวพี่หมื่นก็ต้องมานั่งร้อยให้อีก อันนี้พี่หมื่นมาซื้อให้ หมื่นไหน ตอนนี้ก็อยู่บน TUK TUK ไทยแลนด์ ภาษาญี่ปุ่นเรียก TUK TUK ว่าทุคุทุคุ ทุคุทุคุ คนต่างชาติอ่ะเขาอยากจะมานั่ง TUK TUK กันนักหนา ก็มาประเทศไทยเพื่อที่จะถ่ายแฟชั่นบนรถ TUK TUK จ้า
เราเป็นคนไทย จัดไปสิคะรออะไร
ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ศาลหลักเมือง
ตอนนี้อากาศดีนะไม่ร้อนมากเนาะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใส่ชุดไทย ถึงแล้ว พอเข้ามานะก็ต้องมาบูชาเครื่องสักการะค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะคะ หลังจากที่จุดธูปจุดเทียนสักการะด้านนอกแล้วนะคะ ก็เข้ามาที่วิหารนี้เลยค่ะ ก็จะมีเสาหลักเมืองต้นจริงอยู่ด้านใน แล้วก็เข้าไปกราบไหว้ขอพรได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเยาวราชแล้ว อุ้ยนี่ตึกเก่าสวยอะ สวยเนอะ ไว้ใส่กี่เพ้ามาถ่ายรูปที่นี่กัน อุ้ยนี่ร้านขายยาโบราณ นี่ของจริงเลยนะ ร้านขายยาโบราณ
สอนจีนค่ะเจ้าเก่าค่ะ เจ้าเก่าค่ะ คำแปลไทยแปลจีนมีหมดนะคะ เจ้าเก่าค่ะ
แล้วก็ข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่งค่ะ เราจะไปวัดเล่งเน่ยยี่กัน โอ้โห นี่โคมไฟสวยมากเลยไว้เดี๋ยวตรุษจีนมาถ่ายรูปที่นี่ดีกว่า ถึงแล้วนี่ไงวัดเล่งเน่ยยี่ หรือวัดมังกรกมลวาด อุ้ยสวยมากเลย พอเดินเข้ามาข้างในนะ ก็จะมีเนี่ยคนจุดธูปจุดเทียนถวายกันอยู่ด้านนอก ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นประตูทางเข้า ที่จะมีเทพสี่ทิศ เรียกว่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อยู่ข้างละสอง เรียกว่าเป็นเทพผู้ปกป้องคุ้มครองโลกค่ะ
ก็เมื่อกี้เราเสี่ยงเซียมซีขอพร เดี๋ยว ไปดูว่าความหมายคืออะไรบ้างนะคะ เมื่อกี้เนี้ยเราได้ใบที่ 28 ก็จะมีบางช่องเนาะที่ไม่มีใบเซียมซีคือหมดแล้วอะของเรา 28 นี่ หมด ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีกระดาษตรงนี้นะ เราสแกน QR code ไปได้เลยแล้วก็ไปอ่าน นี่ทันสมัยมาก ก็โอ้โหวันนี้ไปเที่ยวมาหลายที่มากเลย ได้ไปสักการะศาลหลักเมือง แล้วก็โอ้โหถ่ายรูปกับรถ TUK TUK ทั้งชีวิตไม่เคยทำมาเลย ทริปหน้าจะไปไหน ติดตามที่เพจนี้เลยไทยเฟรนทริปแล้วเจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจแล้วก็อินสตาแกรมไปแล้ว